I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
ครับตอนนี้เรากำลังจะไปดูบริเวณ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง นะครับของจุดชมวิวผาแดงนะครับ ก็มี หิน เป็นส่วนใหญ่นะครับ เทือกเขาหินทรายครับ มีพันไม้หลากหลายชนิดนะครับ เราสามารถ เดินมาท่องเที่ยวได้นะครับไม่ไกลแต่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ อืมช่อง ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ เป็นเป็นร่องหิน มาครับเรามากับ คน คนดังของเรานะครับนายคนเดินป่า
คือคือบอกกองหน้า
กล้องหน้าบ่ค่อยงาม เอาแบบชิวๆธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียน ตั้งแต่ประถมจนม.ต้น ตั้งแต่เกิดเลยได้นะเพื่อนสมัยเกิดเลย บ้านลำบางรองนะครับ
แต่เข้าโรงเรียน
นายคนเดินป่านะครับในช่อง YouTube นะครับ เหมือนกันในเฟซเหมือนกันนะ เฟิร์นเลย เฟิร์น สวยมากกำลังได้น้ำฝนครับบานใหญ่
มีหนาเป็นสีมัน
สี อีกโซนหนึ่งโซนใน
ต้อง
นี่ ในเพจคนหลังเขานะครับ เป็นคนดังในช่อง YouTube เพจคนหลังเขา พี่อะไรนะ
พี่คิงอาจารย์
พี่คิง อาจารย์คิงนะครับ คนหลังเขา ต้องมาเจอวีรชนสายป่าธรรมชาตินะครับ เพจนะครับ ช่อง YouTube นะครับ นี่นายคนเดินป่าก็อยู่ในช่องของ YouTube นะครับ ก็
กวาง
มาเจอกันนะครับ
กวางกวางตามมา
ดันกันไปนะครับ ดันกันไปนะครับ ด้านหน้าก็เป็นทิวเขานะครับ ทิวเขาสแกกองและเขาพานุษนะครับ ที่เราอยู่นี่ตำแหน่งที่เรายืนก็เป็นทิวเขาของเทือกเขาบรรทัดนะครับ ด้านล่างเป็นถนนตัดผ่านเขาเรียกว่าถนนเขาช่องตะโก ถนนที่ขึ้นจากจังหวัดสระแก้วไปบุรีรัมย์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไลฟ์สดด้วยหน่อย
ชมบรรยากาศครับจากช่องของคนหลังเขาแล้วก็ช่องของนายคนเดินป่า ผมก็ช่องของวีรชนสายป่าธรรมชาติครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ดันกันไปนะครับสู้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากช่อง YouTube ดูเผื่อได้ทำ YouTube
ๆก็ยังไงก็ ฝากช่อง
วีรชนนี่
วีรชนนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ
อืมวีรชน
ข้างหลังเป็นเป็นสายป่าและธรรมชาตินะครับ ก็ขอฝากติดตามในช่อง
วีรชน
YouTube แล้วก็ช่องของเฟซได้เลยนะครับ
เฟซก็ชื่อเดียวกัน
ฝากพี่ เฟซเหมือนกันชื่อเดียวกัน ฝากพี่คิงด้วย
วีรชนคนสายป่าใช่ไหม
วีรชนสายป่าและธรรมชาติ
อ๋อสายป่าและธรรมชาติ
แนะนำช่องนะครับและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ ผาแดงนะครับ
ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว
ก็ได้มีช่อง
เดี๋ยวจะพาไปดูกระทิงเนาะ
จะพาดูกระทิง
พาไปดูกระทิง
อันนี้ดูวิวก่อน
เฟซบุ๊กด้วยครับ
สัตว์ป่าหลากหลายชนิดมากเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ท่านวีรชน <laughs> พาไปดูครับ
ชาติ
ได้เลยครับ